ครับวันนี้เรามาชวนเถ้าแก่อย่างคุณวิชัยวิทยาฐานกร คิดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ รับทราบมาว่าที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมีการปรับปรุงปฏิรูประบบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ถึงขนาดห้ามไม่ให้กิจการหลายๆกิจการซื้อครอบครองที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยในนามนิติบุคคล แต่ว่าซื้อได้เฉพาะที่เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันบ่งชี้อะไรบ้างฮะคุณวิชัยครับ
มันก็เป็นเรื่อง ธรรมดานะเมื่อเรา ถูก สภาพแวดล้อมกดดันเราก็ต้องหาทางเลี่ยงทาง
อืม
ผ่องออก
ครับ
นะฮะ ผมคงอยากเปรียบเปยว่า สังคม ของโลกใบนี้เนี่ยเอาแค่เซาท์อีสต์เอเชีย
ครับ
ทางใต้ของจีนเนี่ย
เออ
จีนเดินทางลงมาค้าขายเยอะๆ
ครับ
เพราะ ประเทศที่เล็กก็จะโดนก่อน
อืม
นะฮะเพราะว่าแรงต้านเขามีน้อยความต้านทานเรื่องงบประมาณ
ครับ อา
นะฮะ ก็เกิดแรงกดดัน
ครับ
เพราะแรงกดดันเนี่ยมันคงส่งผลให้ไปคิด
อืม
นะฮะเราก็โดนเหมือนกันแต่เราเพิ่งจะรู้สึก
อืม ครับ อืม ครับ
นะฮะ
เออ
ซึ่งประเทศอื่นเขารู้สึกก่อนเราเพราะเขาก็ปรับกฎหมายของเขา
ครับ อ๋อ
ในสิ่งที่ทำได้ไม่กระทบกระเทือนความสัมพันธ์
ครับ ใช่ๆ
อย่างเช่นสปป.ลาวเราได้ยินว่า ให้เช่าที่ดิน
อืม
ทางเหนือ
อืม
99 ปี
ครับ
นะฮะ
เออ ใช่
วันนี้ รัฐบาลเขาคงคิดหนัก
ครับ
ก็บอกว่าถ้ามาเช่าเยอะๆก็แย่เนี่ย
อื
ไม่กลับก็เปล่า
ม เออ
นะฮะก็เกิดเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยทอนปีให้มันสั้นลง
ลดลงมา
คือเขาก็ต้องทอนลงมา
ครับ
แต่ทอนมากก็ไม่ได้ทอนมากไม่มีใครมาลงทุนก็แย่
อืม อา ครับก็ค่อยค่อยๆปรับแบบค่อยเป็นค่อยไป
แล้วเขาปรับไง
อะฮะ ครับ
แต่ของเราเนี่ยวันนี้
อืม
เรื่องต่างชาติจดทะเบียนบริษัทแล้วซื้อที่ดินได้เนี่ย
อะฮะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
อ๋อครับ
ว่าถ้าผมตั้งบริษัทในลาวแล้วผมไปซื้อที่ดิน
อืมอะฮะ
สำรองไว้ก่อน
ครับ
ลาวเขาบอกไม่ได้ครับ
เออ
กฎหมายเขาเปลี่ยนมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้
เออ
เพราะว่าแต่ก่อนเคยจำได้ว่า
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าก็ตั้งเป็นบริษัทไปซื้อสิเพราะคุณจะทำมาหากินเขียนโปรเจกต์ให้ถูกต้อง
เออ ครับ อะฮะ
ทำอะไรให้ตามที่ว่ามันก็ไม่เป็นไร
ครับ เออ
ใช่ไหม
ครับ
วันนี้ก็นึกว่าตั้งบริษัท
อ๋อ
เขาบอก บริษัทมาซื้อที่ไม่ได้ครับ
อ๋ออันนั้นมันเป็นกฎหมายโบราณไปแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่แล้ว
เขาปรับมา
เออ
ซึ่งเรากว่าจะรู้เราก็ต้องฟังจากคนอื่นก่อนแล้วอ๋อเป็นงี้จริงหรือเปล่าแล้วก็ค่อยเช็ค
ครับ เออ
มีอีกหลายอย่างคุณก็ช่วยไปเช็คหน่อยมันมีอะไรที่ทำให้คนไทยที่จะไปลงทุนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเพราะบางทีเขาก็
ครับ อืม อืม ครับ
ประกาศเหมือนกันนะแต่ไม่ได้บอกตรง
อืม อา ไม่มีใครสนใจอะฮะครับ
ใช่ไหมฮะเราก็คิดของเราข้างเดียวก็นึกว่า อิสระแบบของไทยพอไปกัมพูชาไปลาวเราก็เจอ
อืม ครับ เออเจอแรงต้านโดนดีดกลับมา <laughs> อะฮะ
ครับ เพราะมันก็ดูบริบทที่เปลี่ยนไป
เออ
นะที่คุณถามเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าบ้านเราเนี่ย
อืม อืม
ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ
นะฮะ
อืม
อย่างน้อยเมื่อกี้พูดผมไม่แน่ใจนะเปลี่ยนหรือยังว่าบริษัทมาซื้อที่ไม่ได้นะ
อืม ไม่เคยได้ยิน ข้อห้ามนี้เลยครับ ว่า
แต่มีแต่ชวนบริษัทมาลงทุน
อาใช่ๆๆใช่
ใช่ไหมฮะเขามาลงทุนเขาก็ต้องซื้อที่จะสร้างโรงงานก็ต้องซื้อที่
ครับ
ถ้าที่ไม่ใช่ของเขาก็อึดอัด
อะฮะ
เพิ่งจะท้ายๆของรัฐบาลที่แล้วเพิ่งมาบอกว่าให้เช่า
อืม ครับ
เอ๊ะมัน
อืม
ก่อนหน้านู้นไม่ได้เช่าเนี่ย
อะฮะ
ก่อนหน้านู้นมันซื้อเลย
ครับอะฮะ
ใช่หรือเปล่าผม
อืม
question อยู่นะช่วยตรวจทานด้วย
ครับ ครับอะฮะ เอ๊ะการที่เพื่อนบ้านของเราเนี่ย เปลี่ยนกฎหมายไปจากที่นิติบุคคลซื้อที่ได้มาเป็นไม่ได้แล้วต่อไปนี้ตั้งบริษัทซื้อที่ไม่ได้
ไม่ได้ละ ต้องเป็นคนลาวเป็นเจ้าของที่ดิน
ต้องลาวเป็นเจ้าของที่ดินด้วยอย่างเราเข้าไปเราเป็นต่างชาติเราไม่สามารถครอบครองที่ดินได้
ซื้อครอบครองที่ดินไม่ได้ต่างชาติครอบครองไม่ได้
อ๋อก็คือเช่าได้ยาวที่สุด
เพราะเขารู้ว่ามาเยอะแยะถ้าเขาขืนปล่อยเนี่ยเขาหมด
อ๋อ มันจะมีระเบียบขั้นตอน
เขา ก็ต้อง
มากขึ้น
protect ตัวเองด้วยการลากยาวหน่อยว่า
ครับ
เรื่องคุณกว่าจะจบเนี่ยมันจะต้องผ่านการวิเคราะห์
อื
เยอะ
มอืม
หลายหน่วยงาน
ครับอะฮะ
ของบ้านเราเกิดอยากได้เร็วๆ
อะฮะ
เพื่อจะฟื้นเศรษฐกิจอะไรก็ได้
ครับ
ผมว่าไม่ใช่
เออ
มันต้อง แม่นกว่านี้
อือฮึ ครับอือฮึ แล้วเรื่องของนอมินีอันนี้ก็เป็นประเด็นที่
มันเป็นทั้งโลกแหละประเทศไหนประเทศไหนถึงบอกว่ามีคนไปฟอกเงินที่นู่นที่นี่มันก็คือเรื่องอย่างนี้
เออ อือฮึอืม
นี่อย่าให้บ้านเราเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันเป็นที่ฟอกเงิน
ครับ อะฮะ
อันตรายมาก
เออ
เพราะจะไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นไทยเหลือเลย
อืม อืม ครับ ก็คนไทยก็ถือที่ดินเน้นแทนต่างชาติก็ไม่น้อยตามที่ปรากฏเป็นข่าวกันออกมา
ก็ อย่างน้อยก็ต้องชื่อไทยก่อนละ
เออ
นะฮะส่วนเขาจะ ยอกย้อนยังไงมันเป็นเรื่องไปแกะไปแก้กัน
อืม อะฮะ ครับอือฮึ ซึ่งตรงนี้นี่เป็นอันตรายในมุมของ
ใน นักธุรกิจถือว่าเป็นเรื่องที่ดาบสองคมอ่ะใช่งี้แล้วกันด้านหนึ่งก็บอกว่าเข้ามาลงทุนดี
เออเออ ครับอืม อืม
แต่คุณก็ต้องมีมิติป้องกันอ่ะ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าเราขาดการป้องกัน
อืมถ้าเกิดเข้ามา
ถ้าดูอย่างมาเลเซียอินโดนีเซียเขาตั้งหลักก่อนนะ
ครับ
ถ้าไปสังเกตกฎหมายเขาเนี่ยเขามีระบบไม่ให้มีการดัมปิ้งจนเกินกว่าเหตุ
อืม
อย่างน้อยก็กี่ประเภท
ครับ อะฮะ
ของเราอ้าซ่าเนี่ย
เออเออเราไม่มีเลยเราโอเพนเราเสรี
ไม่รู้ผมไม่เคยได้ยินว่าไอ้นี่ห้ามไอ้นู่นห้าม
ครับ
มีแต่เรื่องตัดผมที่ห้ามอันนี้เข้าใจถ่องแท้อยู่
ตัดผมห้ามบริการขนส่งโลจิสติกอันนี้ก็สงวนไทยนะ
อันนี้คุมไม่อยู่หรอก
ผู้รับใบอนุญาต เออ อะฮะ
ก็ ทัวร์ศูนย์เหรียญก็คือคนจีนเช่ารถทัวร์ทั้งจังหวัดในพังงา
ครับ อะฮะ
เพื่อไปวิ่งในภูเก็ต
ครับ
เพราะว่าเขารู้กฎหมายไทยว่า
อา
คุณกท1กทวิ่งได้ทั่วประเทศ
ครับ
แต่ประเทศจีนรถทัวร์
อืมเมืองไหนเมืองไหนเมืองไหนเมืองนั้น
1 คัน ป้ายมันขึ้นว่า ยูนาน
ก็คือวิ่งอยู่ได้เฉพาะในยูนาน
ไปวิ่งที่กวางเจาไม่ได้กวางเจาขึ้นป้ายกวางเจามาวิ่งยูนานก็ไม่ได้
ครับ ครับ
คุนหมิงแค่คุนหมิงกับ12 ปันนามันยังตีกันเลย
เออ
รถท่องเที่ยวนะเรื่องเดียวนะแต่ของบ้านเรานี่
ครับ ครับ โอ้โฮไปได้ทั่วประเทศ
หมูเลย เศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บเหมารถทัวร์
อืมอืมอืม
เหมาหมด แล้วมันก็ทำทัวร์
ครับ
ภูเก็ตก็กินแกบ
อา
เนี่ยอย่างเนี้ย
ครับอืม อือฮึใช่ครับ แล้วอย่างวันเนี้ยมันก็มีพูดกันถึงเรื่องของแต่ก่อนเราได้ยินแต่ทัวร์ศูนย์เหรียญนะแต่วันนี้มันเริ่มมีการพูดถึงโรงงานศูนย์เหรียญ ที่ <laughs> ตรงเนี้ยดูเหมือนว่าบ้านเมืองเรานี่มันอิสระเสรีมากก็คือทุนจากต่างประเทศมาขอใบส่งเสริมการลงทุนในบ้านเราแล้วก็แทนที่จะใช้วัสดุใช้แรงงานเขา
วัตถุดิบของเรา
import เข้ามาจากบ้านเขาเบ็ดเสร็จเลยเอาคนงานของเขามาด้วย ไม่เหลืออะไร
คน มันเป็นเรื่อง
อืม
อันตรายมากๆคนดีเกียร์ว่าง
อื
อันตราย
ม ครับ คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็น
ภาครัฐต้องเข้มข้นกับการหนุนการปราม
เออ
เพราะบางส่วนก็หนุนบางส่วนก็ต้องปราม
ครับ อืม แล้วคลื่นการลงทุนจากต่างประเทศมันต้องมีการจัดระเบียบว่าคุณจะต้องใช้ local content เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อกำหนดอะไรเลย
ยากนะ
อะฮะ อืม
วันนี้เนี่ยหืดขึ้นคอ
อืม
แต่ไม่รู้ล่ะ
ครับหืดขึ้นคอเราก็ต้องสร้างแรงต้านทาน
แรงต้านเอาข้างล่างให้มันอยู่ได้ก่อนไอ้ข้างบนเดี๋ยวมันมีเวลาของมัน
<laughs> ครับ อะฮะ
เพราะเขาแข็งแรงพอเขามีเวลาไอ้ข้างล่างเนี่ยมีแรงต้านก่อน
เอ อ คือไอ้สิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น
ทำพัฒนาตัวเองให้มันแกร่ง
อะฮะ
รัฐบาลใส่งบประมาณพัฒนาเยอะๆ
อืมอือฮึ
ดีกว่าการไปแจกการไปแจกมันแก้ไขไปเดี๋ยวเดียว
อืม ครับ อะฮะเออ
ใส่งบเยอะๆเลย
อะฮะ
สร้างความสามารถขึ้นมา
อืม คือทบทวนเรื่องที่จะคิดแจกตังค์เนี่ยเอาไปคิดอย่างอื่นดีไหมใช่ไหมครับ
แน่นอน
เออ
มันทำให้ซับซ้อนน่ะ
ครับ
แล้วท่านก็กังวล
อื
ท่านผู้มีอำนาจท่านก็กังวล
มๆๆ ครับ
ทำทำไมงานกังวลน่ะ
อะฮะเออ
เอาชัดๆเลย
ครับอะฮะ
น้อยหน่อยไม่เป็นไร
ครับอืม
ช่วยเขาน้อยหน่อยไม่เป็นไร
ครับ
เขารู้อ่ะ
เออ ครับ
คนที่ลำบากอ่ะพรุ่งนี้ไม่มีจะกินวันนี้มีคนมาให้เนี่ยเขารู้
ครับ เออ ครับอืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
อะฮะ
แต่ สร้างองค์ประกอบให้เขาได้หากินด้วยตัวเขาเอง
ครับ เออ
อันนี้ยั่งยืน
ก็คือช่วยให้เขาสามารถช่วยตัวเองได้ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้
สักระดับหนึ่ง
อะฮะ ครับอืม
โอเคนะฮะ
ครับครับขอบคุณครับ
คือผมสูงวัยผมก็จะพูดแบบนี้แหละว่าสูงวัยเนี่ยต้องช่วยก่อน
<laughs> ครับใช่ๆ <chuckles>